ดับ สอง เจ็บ สาม อุบัติเหตุ รถไฟ ชนกระบะบริเวณจุดลักผ่านรถไฟมะลวนจังหวัดสุราษฎร์ธานีคนขับรถไฟเล่านาทีเกิดเหตุกดออดส่งสัญญาณเตือนแล้วแต่หยุดกระทันหันไม่ได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันที่ สามสิบ มีนาคม หกสิบแปด ศูนย์วิทยุ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สภ.พุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีรับแจ้งเหตุรถไฟชนรถกระบะจุดลักตัดรถไฟมะลวนหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหัวเตย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้โดยสารติดอยู่ในรถกระบะ จึงแจ้งพนักงานสอบสวนกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีเร่งนำเครื่องคัดถ่างให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบรถไฟขบวน สี่สิบสี่ สุราษฎร์ธานี กรุงเทพมหานครจอดอยู่ข้างหน้ามีรถยนต์กระบะสีบรอนซ์เงินยี่ห้อโตโยต้าทะเบียนขอทอเจ็ดศูนย์ห้าหก สุราษฎร์ธานีอัดก๊อปปี้ติดกับหน้าขบวนรถไฟสภาพพังยับเยินเจ้าหน้าที่เร่งใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพุนพิน สี่ รายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งราย และได้ใช้เครื่องตัดทางนำชายหนึ่งรายที่เสียชีวิตติดภายในออกมา เบื้องต้นรถกระบะคันดังกล่าวเดินทางโดยสารกันมาห้ารายเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ ซึ่งใกล้กับจุดตัดทางรถไฟมะลวนได้มีรถหลายคันพยายามตัดผ่านจนกระทั่งมาถึงรถกระบะคันดังกล่าวข้ามไม่พ้นทางรถไฟจนเป็นเหตุให้รถไฟพุ่งเข้าชนอย่างจัง ทางด้านพนักงานขับรถไฟเล่าว่าตนนำรถไฟออกจากต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานี เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานีชุมพร เมื่อมาถึงจุดดังกล่าวซึ่งเป็นจุดลักผ่านทางการรถไฟไม่ได้อนุญาตให้เป็นจุดตัดรถกระบะ ซึ่งอยู่ด้านหน้ารถคันเกิดเหตุประมาณสามคันได้ขับผ่านไปมาถึงคันดังกล่าวตน จึงได้กดออดส่งสัญญาณเตือนจนกระทั่งรถไฟได้พุ่งชนรถกระบะเข้าอย่างจัง ซึ่งในตอนนั้นรถไฟก็ไม่ได้มาเร็วแต่ตนก็หยุดรถไฟกระทันหันไม่ได้ อย่างไรก็ตามขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ส่วนรายชื่อผู้เสียชีวิต และผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ระหว่างการสอบสวนหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป